ชมและเชียร์นะครับการประกวดหนูน้อยลอยกระทงการประกวดนางนพมาศนะครับ ไปให้กำลังใจกันนะครับ
สวยครับสวย สวัสดีครับ
โรงเรียนเทศบาลบ้านไผ่
นาฬิกามา
นะครับเตรียมพร้อมด้านข้างเวทีเลยครับ
เที่ยวงานลอยกระทงครับ ฝนคือเพิ่งหยุดตกนะครับ
รุ่นประถมศึกษา
ฝนตกหนักนะครับ
โรงเรียนจตุรมิตรบ้านไผ่
เลยคนก็ บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ
โรงเรียนวัดจันทร์ประสิทธิ์
ที่เดินรอบๆไปจักหน่อยนะครับนะครับ
โรงเรียนเทศบาลบ้านไผ่
และโรงเรียนเทศบาลสองอนุบาลสาธิตค่ะ
ปากเป้าจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ
ครับเชิญนะครับตัวแทนนะครับทุกท่านที่ได้อ่านนามไปนะครับด้านข้างเวที
อันนี้คือบึง บึงน้ำของเทศบาลเมืองบ้านไผ่นะครับ
นะครับ
ทุกปีมันก็สิมาจัดงานลอยกระทงอยู่นี่ทุกปีนะครับ
ท่านประธานชุมชนหรือตัวแทนครับคือชุมชนที่อ่านรายนามไปนะครับ
ก็จะเดินเรื่อยๆรอบๆไปจักหน่อยนะครับก็จะไปตรงที่ท่าน้ำ ท่าน้ำที่เพิ่นลอยกระทงนะครับ
เราจะมอบในส่วนของรุ่นประชาชนทั่วไปก่อนนะคะพี่โอ
อยู่ด้านเวทีกับประกวดหนูน้อยลอยกระทงนะครับ
เตรียมซาวเลยนะคะขอซาวแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะคุณอาทิตย์
เพราะว่าช่วง
เราจะ
ช่วงต้นน้อยฝนมันก็ตก
ประกาศจาก
นะครับฝนตกหนักเลยครับ
รองชนะเลิศอันดับสามก่อน
งานก็เลยก่อยไปจักหน่อยหนึ่งนะแต่ว่างานปีนี้ก็
นะครับ
ซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะจะได้รับเงินสดจำนวนหนึ่งพันบาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะพี่โอ
สิบ่ท่อทุกปีนะครับ ปีกายปีก่อน ช่วงที่ นายก เทศบาลเมืองบ้านไผ่ที่เป็นนายก ผู้ก่อนนั่นเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ถูกปลดออกไป นี่ก็ให้ข้าราชการเขาเจ้ารักษาการนะครับเพิ่นก็เฮ็ด พอแล้วซะบอกง่ายๆ
อ่านะครับมามาเรียงครับ
เออบ่คือ
ทั้งสี่ชุมชนเลยครับคลองชลประทาน
นายกเทศมนตรีคนก่อนนะครับที่ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดงานดีนะครับ
ประปา กระทรวงสบา
ผมจะเดินรอบๆไปจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ
ตัวแทนมาเลยครับ
เดินรอบๆไปจักหน่อย ตรงที่ท่าน้ำนะครับ เก็บภาพบรรยากาศไฟแสงสีนะครับ
เลิศอันดับสาม
ครับเป็นท่าท่าน้ำที่บนลอยลง
ได้แก่
ชุมชนคลองชลประทานครับ
ลอยกระทงนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็มาอีกแล้วครับ
รับเงินรางวัลหนึ่งพันบาท
<laughs> คนก็รู้สึกว่าหนาแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็นท่าแคบๆนะครับ
ท่านประธานชุมชนนะคะรับเองเลยนะคะ
ครับเดินรอบๆมาจักหน่อยนึงครับพี่น้องครับก็ท่านได้เข้าไปข้างในนะครับ
คุณแม่วาสนานะคะ
เดินเข้าไปข้างในจะเก็บภาพบรรยากาศให้
คำสิงค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่
ซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะพี่โอจะได้รับเงินสดจำนวน
ไปชมกันนะครับ
หนึ่งพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ
กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ได้แก่
ครับเดินมาตอนนี้นะครับ
ชุมชนประปาครับ เงินรางวัล
สองพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ โดยการนำนะคะของท่านพันตำรวจโทสังวรสิกขา ประธานชุมชนประปาค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
รางวัลต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
นี่พี่น้องมาเสื้อกำลังสิออลง ลอยกระทงนะครับ
ชุมชนศรีเมืองครับ
นำโดยนะคะ คุณบุญพุ่มหมวดเมืองนะคะประธานชุมชนศรีบุญเรืองค่ะ
รับเงินรางวัล สามพัน บาท
เดี๋ยวเดินไปตรง
รางวัลชนะเลิศได้ไหมคะพี่โอ
กระทงนะครับเพิ่นกับ
เพราะ ว่ายังไม่ทราบเลยค่ะว่าชุมชนไหนได้รางวัลชนะเลิศ
รู้สึกจะเป็นครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ชุมชนสมหวังสังวาลหนึ่งครับ
ค่ะ โดยท่านประธานละไมป่าซับค่ะ
เงินรางวัล สี่พัน บาทครับ
พร้อมเกียรติบัตรค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านบันทึกภาพร่วมกันกับท่านประธานค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับกระทงนะครับ กระทงจะเป็นแต่ละชุมชนเป็นเอามาประกวดกันนะครับ
ขอเรียนเชิญคุณธัญรัตน์นะคะเหลืองอินทสุดนะคะได้บันทึกภาพร่วมกันด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะแล้วก็ขอแสดง
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆตรงที่มัน ขายกระทงนะครับตรงที่เป็นเป็นร้านค้า
ความยินดีกับทุกท่านด้วยค่ะ
ต่อไปเป็น รุ่นมัธยมศึกษานะครับการประกวดกระทงใบตอง ประดิษฐ์นะครับรุ่นมัธยมศึกษา นะครับวันนี้มีสอง รางวัล
และก็ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญค่ะนายธัญวัฒน์เหลืองอินทสุดค่ะ ได้มามอบรางวัลนะคะให้กับน้องๆหนูๆในวันนี้ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรุ่นมัธยมศึกษาได้แก่โรงเรียนบ้านเต้ยครับ บ้านเต้ยครับ บ้านเต้ยจะอยู่ทางหน้าเชิญนะครับ มาดูไหมครับ มาเชิญครับเชิญ
รางวัลนี้นะคะก็จะได้รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทใช่ไหมคะพี่โอพร้อมเกียรติบัตรค่ะ โอ้โหตัวสูงจังกำลังกินนมให้แม่เลยค่ะ
เงินรางวัล สองพัน บาท กับรางวัลชนะเลิศครับการประกวดกระทงใบตองประดิษฐ์รุ่นมัธยมศึกษาได้แก่โรงเรียน
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านไผ่ครับ
เงินรางวัล สามพันห้าร้อย บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะบันทึกภาพร่วมกันค่ะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะและขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
นี่ก็กระทง
ต่อไปเป็นการมอบรางวัลนะครับการประกวดกระทงใบตองประดิษฐ์นะครับรุ่นประถมศึกษา ขอเชิญท่านไพฑูรย์เหลืองประสิทธิ์ครับปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่ครับให้เกียรติมอบรางวัล
เจต้าแบบเป็นคนดีมากเลยนะเจอสวัสดีค่ะกระทงสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
ทั้งเก้าคนด้วยครับ ครับพี่เล็กนะครับ พาน้องๆ อ่า ลงเวทีพัก
ค่ะ ค่ะพี่โอแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะเรียกได้ว่าเป็นพิธีอันสำคัญและศักดิ์สิทธิ์นะคะ
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของน้องลอยลอยหากซ้ำรอยน้อง
แรงกลับไปแล้ว